โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับก็อยู่กับผม KennerX นะครับตอนนี้ก็อยู่กันในเกมนะครับผม Call of Duty Vanguard นะครับซึ่งวันนี้นะครับมันก็เปิดให้เล่นฟรีนะครับไหนๆมันก็เปิดให้เล่นฟรีแล้วเราก็เข้ามาเล่นกันสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเล่นไปทีนึงนะครับตอนนั้นจะเล่นเป็นช่วงเบต้านะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผม มันเปิดให้เล่นฟรีแล้วมันก็เป็นตัวเต็มแล้วด้วยนะครับแล้วก็ผมลองไปเล่นมาเมื่อวานก็ ถือว่าเปลี่ยนไปจากเบต้ามากนะครับโอเค เดี๋ยวหาด่านก่อนด่าน Shipment นะครับ Shipment เป็นด่านเล็กๆบอกเลยว่ายิงกันมั่วนิ่ม สำหรับด่านนี้
Some will rise, some will
เฮ้ย
losing objective Able.
นี่ไง
Losing objective Able.
เอาไม่ตายอุตส่าห์ปล่อยมา เยี่ยม
Losing objective Able.
เฮ้ยศัตรูไหนศัตรูไหนพวกก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ ข้างบนไม่มีข้างล่าง เอฟ reload โอเค
Allies for the bombing run incoming.
เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหกำลัง reload แอบปุ๊บปุ๊บ
Securing Baker.
สวยตาย เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่ง
Friendly pointing at turret.
สไลด์ปุ๊บ ตาย ชอบมากเลยนะแบบเสียงเอฟเฟกต์ของด่านเนี่ยไอของเกมเนี่ย แบบเสียงยิงโดนเสียงตายเสียงอะไรเงี้ย
Capturing Charlie.
ฟังแล้วสะใจดี
Taking Charlie.
แต่นี้เป็นด่านที่แบบต้องระวังตัวตลอดนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีศัตรูมาเกิดหลังเราด้วยเพราะว่าด่านมันเล็กค่อนข้างเล็กนะครับ คือเป็นด่านที่ไม่เหมาะสำหรับแคมป์อยู่กับที่แต่ตอนนี้คิดว่าศัตรูน่าจะตายห่ากันหมดนะครับเพราะว่าเพื่อนเราใช้เครื่องบินยิงระเบิด ผมไม่แน่ใจว่ามันต่างจากเมื่อก่อนเยอะไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะเยอะนะ พวกการเล่นพวกอะไร เรียกไปถูกเลยยิงตัวไหนก่อน ปาระเบิดปุ๊บ อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเหลือปืนพก โทรเรียกระเบิด นี่ไงแค่ปืนพกก็ได้น้องเอ้ย คือเองอะมาแยม กับคนผิดละ นี่ไงปืนพกก็เพียงพอสำหรับผมแล้ว ไม่จำเป็นหรอกปืนกลอะ เลอะเทอะใครใช้ปืนกล บ้าเปล่า อุ้ยขบวนมีขบวนมี กำลัง reload
Baker is lost.
อุ้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะ3ตัว ไม่รอดไม่รอด เพื่อนปะเนี่ย ไม่เห็นด้วย
We're falling behind. Push back. Taking Baker.
ไม่ออกมาเลย เติมเลือดก่อนแล้วกัน ระเบิด
Closing with Baker.
ตาย อุ้ยขโมยขโมยขโมยปืนพกแล้วกันไอ้นี่ ดักเหรอดักเหรอ สำหรับเองแค่ปืนพกก็พอ
They're taking Able. Intel, fresh arrived.
อุ้ยเกือบตายผม
Teammates on a bombing run.
เติมเลือดก่อน ปึ๊บ
Heads up.
หัวเน้นๆ โอ้โหได้ตัวเดียวเอง
Allied turret away.
ใส่เก็บเสียงแล้ว damage มันเบาลงไปเยอะเลยนะ และกระสุ
Losing objective Able.
น5นัด หาเก็บกระสุนก็ไม่ได้ เรียบร้อยหมดละเหลือแต่ปืนพกมาดิปืนพกอ่ะ มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับหลง เฮ้ยเกือบตายเฮ้ยมา
We dug in at Baker.
มาดิมาดิ มาดิมาดิ ไม่เรียบร้อยแม่งมาจริง อุ้ยเจ็บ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  ข้างบนไม่มีข้างล่าง
Losing objective Baker.
ระเบิดอีก เข็มหนึ่งเลย เอ้าตาย ผมโดนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยในตอนนี้แล้วเพื่อนก็เดินขวางแล้วก็นี่ก็เดินเข้ามาฟันคน
They're taking Baker.
เฮ้ย เอาแม่งเอามีดมาฟันไอ้นรก อ้าวไม่ตาย
They're taking Baker.
แต่มันชอบเกิดแบบหน้าศัตรูแล้วเราก็โดนยิงฟรี
They're taking Baker. Intel's ready for you. Losing objective Baker.
คือด่านเล็กๆแบบนี้เหมาะสำหรับการแบบปั๊มเลเวลปืนมาก
They're taking Baker. Recon plane circling the battlefield.
เข้าหัวเน้นๆ Headshot
Armor's loaded and ready. Double kill.
เอาตาย ปืนอะไรก็ไม่รู้ครับ เฮ้ย คือโดนไปหากระสุนเทๆผมบอกเลยเอาชิบหายละขอสักคนหนึ่งก่อนตายแล้วกันเออสวย ตาย
Securing Baker.
ตายตาย
New intel ready for report.
เก็บ3รอมไม่เท่าไหร่ โอ้ระเบิดปากกลับเธอไปปะเออเฮ้ยมันกด E ผมว่ากด F
Recon airborne, light up.
สรุป แล้วคือตายฟรีเมื่อกี้ ถ้าผมปาระเบิดกลับไปได้นะผมรอดเลยเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็น perk ปอดปีศาจ ผมไม่รู้มันคือ perk อะไรเหมือนกัน ข้างบน reload มีคนมา เข้าหัว ตาย ตายสอง จริงๆมันมี skill กล่องกระสุนด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่มา ไป กระสุนเอ้ยเหลือเยอะอยู่ เพื่อนเราก็แจ๋วดี โอเคผมเรียกเครื่องบินยิงก่อน ไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องบินยิงระเบิดหรือยิงอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่มี เคลียร์ ข้างบน ตัวหนึ่งข้างล่าง ตัวนี้เพื่อนยึดจุดโอเค ต้องมองหาคนดีๆครับอ้าวนี่ไงยืนยึดจุดโง่ๆเลย นั่งแอบ เติมเลือด เฮ้ย สวย เกือบตาย ตาย โทรเรียกเครื่องบินอีก หัวแตก สวยตาย ผมขอลองใช้นี้ผมยังไม่เคยลองใช้เลย เฮ้ยยิงเหรอเฮ้ยยากี้ก็ตีตายซะพวกมึง อย่าอยู่เลย ตาย ไหนยึดจุดไหนอีกตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้ ตายซะพวกมึง อย่าอยู่ อย่าอยู่เลย แล้วทำไมรู้สึกยิงยากจังเลยวะ ปีปลอมไหมเนี่ย อ๋อยังขึ้นอยู่แต่ผมแค่ไม่ได้ยินเสียง ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ตรงนี้สองตัวตายอีกสอง ตายอีก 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 ยิงไม่หยุดยิงไม่หยุด ตายไป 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 มีอีกตาย อยู่ในนี้ตายเกิดมาตายเกิดมาอีกตัวนึงตาย เดินมาตรงนี้ตาย ตายตรงนั้นตายเดี๋ยว <laughs> โอ้ผมอยู่ที่สุดท้ายเหรอเจอขนาดผมยิงอย่างเยอะเลยนะ ยิงกันโหดจริงคนในแมตช์นี้ ปาระเบิดไป เครื่องบิน ตาย ยิงปาดซ้ายเพื่อหวังผลอ้าวไม่มีแม่งอยู่ขวาขวาไม่มี ซ้ายเลยแหละ อ้าวหายมันตายไปแล้ว ยิง ปาดขวาเพื่อหวังผลประ ไม่อยู่ ตัวสุดท้าย ขอเอ้ยไม่ใช่ตัวสุดท้าย สู่อ่ะเอาละแพ้เหรอ อ๋อเราไม่ได้ยึดจุดแพ้ด้วย <laughs> ผมยิงไป95ตัวมีคนยิง125อ๋อผมไม่ได้ยึดจุดเลยผมเข้าใจละผมก็เลยแบบอยู่ท้ายๆแต่ผมก็ยิงเยอะนะผมน่าจะอยู่ที่3โอ้ย95ตัวชิบหาย ผมบอกเลยว่าโคตรสุด สุดจัด ด่านเล็กๆอย่างนี้ขอลองขอ อัพเลเวลปืนนี้หน่อยแล้วกัน ผมอยากแบบวิ่งยิงอ่ะ วิ่งยิงแบบไม่ต้อง scope อ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วใครเปิดลำโพงเนี่ยมึงบ้าไปเลยไอ้ชาย เป็นไงวะ เฮ้ย มิวออโอเค วิ่งหนีดิหนีดิ reload
Recon flight mission deployed.
ฝั่งนี้เหมือนจะโดนยิงยับเลย เดี๋ยวเข้าไปจัดการให้แล้วกัน ต้องรอ perk เปลี่ยนกระสุนไวก่อนเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนกระสุนนานมาก โอ้ชิตชิบหาย stun ไม่นะ ได้โปรดจะฆ่าฉันเลย อุ้ยไม่ตายแต่ผมตายแน่นอนลาก่อน see you again next time อ้าวแม่งไม่ตายยังรอดมาได้ยังรอดมาได้ได้อีกตัวหนึ่ง แจ๋ว ปลดล็อกเก็บเสียงไอ้ปืนนี้อย่าใส่เลยเก็บเสียง รอให้แบบปืนมันดีก่อนของแต่งปืนมาเยอะๆก่อน เฮ้ยไททันแม่งบัง
Hell of a guard dog on the way here.
เฮ้ยหนี อุ้ยไฟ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  สไลด์ปุ๊บปุ๊บมาดิตายพวกมึงตายตายกูตาย ธรรมดาเกมฟรีได้ โอ๊ยกล่องกระสุนใครขอแล้วกัน แมว แมว มันมีเกาะว่ะ ไม่ใช่เกาะโล่มันใส่โล่ เฮ้ย อุ้ยเกือบตาย ระเบิดเฮ้ย ตายซะมึง เอาเพื่อนเอาเพื่อนโอเคถูกแล้วเพื่อน
Friendly package inbound. Allied mortifier inbound.
มา
Keep the momentum.
ซ้าย ยิง ไม่มีปาระเบิดอ่ะปาติดสวย เท่ไหมเท่ไหม เท่ไหม เชี่ยมันระเบิดมันเยอะจังเลยวะ นี่ Battlefield เหรอ ยิงข้างหน้าข้างหลังมา เดี๋ยวจะเชื่อจริงๆ ครับปั๊บปั๊บซ้าย เอ๊ะ หลังเข้าอีกแล้วไม่จะตีผมล่ะไงโดนต่อย นี่นะเปิด High Alert ไว้ เวลาใครมองผมผมจะเห็นสีแดงๆ เฮ้ยจบเกม
You fellas make it look easy. Nice fight.
คือ ปืน SMG ของ Call of Duty ภาคนี้ไม่โคตรกระจอกเลยดี <laughs> กระจอกจัด ไม่คิดจะมีด่านอื่นบ้างเหรอเนี่ยมี2ด่าน Shipment กับด่านเวนนี่ โอเคด่านเดิมเลย
Domination. Hold the objective. Training's over.
ตายซะพวกมึงเอ้ยมันเข้ามาแล้ว
Real. Closing with Charlie.
เปิดประตูเจอหน้ากันพอดี
Charlie.
ไปละ ไปละมาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้ มาทางนี้ก็ได้ ย่อมได้ย่อมได้ ได้ดิได้ดิได้ดิโอ้ยแบ่งปืนกากชิบหาย ยิงไกลๆไม่ได้ต้องยิงใกล้ๆอย่างเดียว
Watch your head.
กระโดดข้าม
Capturing Baker.
ปุ๊บหลบ อ้าว มันเดินออกมาแล้ว ยิงไม่ทัน
Losing objective Baker.
โอ้ ไม่นะ
Enemy guard dog.
ผมว่าเราต้องเปลี่ยนปืนว่ะ ขอลองใช้ shotgun ดูดิ จะไม่เคยลองเลย
They're taking Baker.
โอ้ shotgun วิ่งทีแบบนี้ โต้มตาย โต้มตาย โป้งตาย ไอ้โคตรโกง โป้งตายโป้งตาย โป้งไม่ตายโป้งตาย เชี่ย shotgun โคตรโกงโอ้ย โป้งตายเชี่ยโคตรโกง <laughs> ดักประตูโคตรโกงผมบอกเลย shotgun ที่นี่ใครเข้ามาปาดหน้าตายหมดผมบอกเลยตายตายโป้งตายเข้ามา โป้งตายโป้งยังไม่มา
The lead. Keep it up.
โกงจริงผมบอกเลย เฮีย ตายดิตายดิโป้งตาย ใส่เกราะก่อน Reload โป้งอ้าวเชี่ยผมตาย
Securing Able.
โคตรโกง shotgun อะ เฮีย โป้งอ้าว โอเคระยะไกลเกิน โทรศัพท์
Losing objective Baker.
โทรศัพท์ เข้า มาเข้ามาดิ
Friendly bombing run inbound.
เข้ามาดิน้อง
Recon sweeping the sector.
โอ้ smoke
Enemy's got a glide bomb incoming.
อ้าวยิงโง่ๆก็ตายดิครับ โป้งไม่ตาย
Allied glide bomber on the way.
อ้าวไอ้เหี้ยมันเอามีดปักหัวเลย อ้าวไอ้นรกนี่มันลองดีแล้ว ไอ้นรกนี่มันลองดี มาดิเดี๋ยวเข้ามาตาย แค่เดี๋ยวบรเอาไม่อยู่ไกล เข้ามา ตาย เข้ามา เข้ามาดิ
Losing objective Baker.
เฮ้ย มาแล้ว
Mortars incoming! Get out!
ตายหนึ่งถอย
Intel, pressurized! Burn them up!
นี่ขนาดยังไม่แต่งกันเนี่ย อุ้ย stun grenade oh shit oh shit boy
Capturing Able.
อุ้ยมันพ่นไฟเลยอะ พ่นไฟลุก Ghost Rider อ้าวเฮียคนพ่นไฟตาย โอ้โหไม่ตาย แต่ได้ไป2คนอยู่ ปุ๊บจุก นี่ไงเข้าไประเบิด อุ้ย เอ้าแม่ง <laughs> ไม่โดนเลย เฮ้ยเอ๊ะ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 เข้าหัวเข้าหัวเน้นๆปาระเบิดเข้าไปปุ๊บต่อด้วยสตัน
Losing objective Baker.
ยังมีคนจะโดนสตันอยู่มาดิ โป้งจิกจิกโป้งจิกจิกโป้งจิกจิกไม่มา โป้งอ้าวเฮีย ไม่โดนเลยเหรอ
They're sending mortar shells.
มาดิอ๋อไม่มา ไม่เชื่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยปวดหัวว่ะ อ้าวเฮ้ยมันเข้ามาแล้ว พวกมึงดูกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวพี่เปิดเองน้องเลย ช้าแบบนี้ โป้งตายอ้าว อ้าวสตันใส่ตัวเอง ปึ๊บ
Looking good for us. Don't let up.
โป้งตาย เฮ้ยมันเอาคืนว่ะมันเอา shotgun มาเล่นเหมือนกันว่ะมันแค้นว่ะผมว่า
They're taking
อุ้ยไหนอะ เอ้ย เอ้าแม่งมาเกิดฐานมันเฉยบ้าเปล่าเกิดแบบนี้ ที่ตั้งใหญ่ที่ตั้งกว้าง อ้าวโง่ ปุ๊บหลบปุ๊บกลับคืนมาที่เดิมปุ๊บอ้าวไม่นี่ไม่ใช่เลือด ผมลืมเปลี่ยนเป็นหลอดสลิงไว้เติมเลือด ตาย โป้งตาย reload เพื่อนเลยไม่ไหวเลยโป้งตายโป้งตายโป้งตายโป้งอ้าวไม่ตาย หลบ วิ่งปุ๊บปุ๊บ โป้งตาย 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 เชี่ยก็เท่ แต่ไอ้ด่าน shipment ด่านตู้คอนเทนเนอร์เดี๋ยวผมก็จะเล่นปืนนี่เหมือนกัน <laughs> ผมว่าเล่นละ AK เอ้ยไม่ใช่ AK ปืนกล SMG no
Enemy shells coming in hot.
Shotgun the best
Enemy's got three out there.
อุ้ย มีควันอยู่นั่นแหละ แม่งยิงไม่เกรงใจควันเลยอะ นี่ กูก็ปาไม่เกรงใจควันเหมือนกัน โป้ง เน้นๆระเบิด โป้งโป้ง โป้งอ้าว ระเบิดอีกละ อยู่ตรงนี้ก่อน
They're taking Baker.
มันเริ่มรู้จุดว่าเอ้ากำลังเปลี่ยนปืนเล่น ปกติมันก็ไม่มา รอบนี้มันกระเดะมาอีก headshot ตูม ตูม อุ้ยมาเยอะ ต้มตาย วิ่งอ้อมปุ๊บ เข้ามาโป้งตายโป้งตาย โป้งไม่ตายชิบหาย เอ้าโอ้โห มันสปอตได้ไงวะมันขึ้นว่าเหมือนมีคนเห็นผมอะ เห็นปืนป่ะ ปืนโผล่ ตาย อ้าวนั่งโง่ๆไม่ตายยืนแบบนี้ตายตาย ดบแป๊บ ดบไม่ได้ด้วย
Glide bomber assist coming in.
โป้ง อุ้ยไม่โดน เสียดายว่ะเมื่อกี้ หันมานิดนึง ตายโป้งไม่ตาย แล้ว AK ว่ะมันมี AK
They're taking Baker.
มาเก็บของ เคมันอยู่ตรงบันได เฮ้ยผมจะเติมเลือดลืม ใส่เกาะ เพื่อเพิ่มความอึดนิดนึง สไลด์หลบแบบดิจิตอลขึ้นมายิงป้างตาย คนที่อยู่ในประตูตาย ตายไม่ตายผมตายเอง เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวไอ้นี่เหลี่ยมซิก โอ้โหสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ใช้ปืนกลหนัก ได้อยู่เชด50 คิว ไม่ยึดจุดด้วยให้ไม่ใช่ด่านยึดจุดป่าวะ เออด่านยึดจุด <laughs> ผมไม่ได้ยึดเลยเอายึดไปครั้งเดียวเองรอบเดียว Play of the Game เจเค KennerX ว่ะโคตรเท่ เอาว่ะ อ้าวไอ้เหี้ยตายอย่างโง่เลย แล้วมึงโชว์ Play of the Game อะไรเนี่ย <laughs> ยิงตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งไปตาย บ้าปะเนี่ย ประจานชัดๆ